ฟังเพลงร้องสดกับสายลมหนาวท้องทุ่งนา จงคอยพี่ที่อีสาน อ้ายนี่เปรียบดังจอกอยู่น้ำ หากยังบ่ถึงดิน ไหลเวิ้นไปเวิ้นมา บ่ฮอนมีเครือเกี่ยว แม่นสิลอยไปเรื่อย ถึงไสก็ตามสาง ใจบ่ลืมนุชนาถน้อง สาวหลาทินอีสาน ให้พี่ไล่ลืมน้อง บ่มีไล่ลืมงาย ฟ้าบ่หงายดินทรายบ่ปีน หินอยู่น้ำบ่ฟูขึ้น แม่นบ่ลืมดอกเด จากถิ่น ดินแดนแฟนที่ราบสูง เข้าสู่กรุง มุ่งมาหาเงินแต่งงาน เดี๋ยวนี้อาย คือฮอดอีสาน อยากกลับ ถิ่นฐาน ไปเยี่ยมเยือนสู่เก่า คงเฝ้าแนมทาง อยู่ภาคอีสาน ใจคะนึงหอดน้อง บ่มีจางห่างหาย ความกันดารเหตุให้ อายกับนางห่างเห ก่อนขี่ไทย ปีนไป หลายเทื่อทายที อายนี่ดี บ่เคยพันแปลปีนไป ปักใจสาวแดนอีสาน สเลเตกลิ่นอม น้องอย่าตรม หม่นมอง คงบ่โดนดอกน้อง ต้องได้เคียงคู่ขวัญ นากฐิน พี่จะคืนแฟนแดนอีสาน โอ้แจ่มจันทร์ อย่ารีบรักใคร ไม่ครอง เนื้อทองน้องจงคอยพี่ จงคอยพี่ที่อีสาน ส่งความสุขมอบกำลังใจให้ทุกคนครับ